ชาวเน็ตเห็นสีหน้าน้องพิพิมหลังพิธาพาออกงานถึงกับคอมเมนต์แบบนี้ เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้กำลังโดนจับกระแสจิ้นคุณแม่คนสวยแอปทัศออนพักสุขเจริญ หรือจะเป็นอดีตภรรยาเก่าต่ายชุติมา ทีปนาถที่เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับของทั้งสองทีมนั้นตีกันอยู่บ่อยๆล่าสุดทางด้านทีมพิธาได้ไปร่วมชมแสดงคอนเสิร์ตวงค็อกไทโดยทางด้านทีมพิธาได้ไปพร้อมกับลูกสาวน้องพิพิมและทำเอาทางด้านประชาชนแห่ถ่ายคลิปมาลงโซเชียลกันเพียบซึ่งงานนี้หลายคนก็สังเกตเห็นความน่ารักของน้องพิพิมลูกสาวทีมพิธาที่ไปออกงานกับคุณพ่อเจอผู้คนมากมายแต่น้องพิพิมยิ้มแย้มตลอดเวลาและยิ้มให้กับทุกคนที่เดินเข้ามาหา ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมการสอนเพียบ